บ้านเราเนี่ยคือจะมีการผลักดันกฎหมายในการแก้ปัญหาพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เรื่องนี้เนี่ยอาจารย์สุภาพเนี่ยพูดมาหลายครั้งแล้วนะคะแต่ว่ามันจะมีความคืบหน้าอะไรอย่างไรบ้างเดี๋ยวติดตามกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายได้เลยค่ะในขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณขวัญครับคุณกอล์ฟครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มีอยู่สองเรื่องสองสามเรื่องที่เป็นประเด็น ที่ท่านผู้ชมควรจะรู้ในวันนี้ เรื่องเงินหมื่นเฟสสอง เรื่องของการลดค่าไฟ เรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เอาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก่อน เรื่องนี้เนี่ยมันมีความคืบหน้าที่น่าสนใจตามมา โดยรัฐบาลตกลงแล้ว ว่าจะออกเป็นพระราชกำหนด กำหนดให้ธนาคารกับค่ายมือถือ ต้องรับผิดชอบกันร่วมจ่ายถ้าหากประชาชน ถูกหลอกประชาชนที่ ธนาคารกับค่ายมือถือเป็นต้นเหตุเลย ประเด็นนี้เนี่ยรองนายกประเสริฐ จันทรรวงทอง ให้สัมภาษณ์ผมไป สองสาม วันก่อน แต่วันนี้ที่เอามาเป็นประเด็นใหม่ เพิ่มเติมเข้ามาก็คือว่า รัฐบาลจะออก เป็นพระราชกำหนดคือพรก.การออกเป็นพระราชกำหนดคืออะไรครับ คือรัฐบาลออกได้โดยมติคณะรัฐมนตรีได้เลย ยังไม่ต้องนำเข้าสภา รัฐบาลประกาศใช้ไปก่อน แล้วค่อยนำเข้าสภาภายหลัง ให้สภาเห็นชอบ อันนี้เพื่อจะทำได้ทันที แต่ถ้าออกเป็นพระราชบัญญัติทั่วไปเนี่ย ต้องเป็นไปตามขั้นตอนคิวเยอะคิวยาว เมื่อไหร่จะออกมาใช้ได้ก็ไม่รู้ แล้วระยะที่รอประชาชนก็ถูกหลอกไปเรื่อยๆเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ฉะนั้นรัฐบาลจึงจำเป็นต้องออกเป็นพระราชกำหนด เพื่อประกาศใช้ให้ได้เร็วขึ้น รองประเสริฐบอกว่าภายในเดือนมกราคมนี้ จะประกาศโรงราชกิจจานุเบกษาบังคับใช้ได้เลย นี่ เหลืออีกประมาณ ไม่กี่วันละ เรื่องนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องเร่งด่วน ต้องการให้กฎหมายบังคับใช้ได้อย่างรวดเร็ว นี่ ท่านรองนายกบอก ประกาศใช้แล้วจะเป็นยังไง หลักการก็อย่างที่เคยบอกก็คือว่า จะแก้ปัญหาโดยให้สถาบันการเงิน คือธนาคาร และผู้ให้บริการค่ายมือถือ เข้ามาร่วมรับผิดชอบ เข้ามาร่วมรับผิดชอบกับการที่ประชาชนถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง คือถ้าพิสูจน์ได้ว่า ธนาคารค่ายมือถือ คุณไม่มีวางมาตรการในการรองรับที่ดีพอ คุณต้องร่วมรับผิดชอบ ชดใช้ให้กับคนที่ถูกหลอก ยกตัวอย่างเช่น ธนาคารเนี่ยปล่อยให้มีการเปิดบัญชีม้า โดยที่ไม่มีการสอบถามเลยว่า คนที่มาเปิดบัญชีเป็นสิบสิบบัญชีคนคนเดียวเนี่ย มีอาชีพอะไร มีความจำเป็นอะไรต้องมาเปิดบัญชีเป็นสิบสิบบัญชี ถ้าธนาคารปล่อยให้เปิดบัญชีกันง่ายๆอย่างนี้ เขาถึงเอาไปทำเป็นบัญชีม้า รับโอนเงินที่หลอกลวงกันได้นั่นแหละ ฉะนั้น ถ้าธนาคารปล่อยอย่างนี้ ไม่ตรวจสอบไม่ถามไทย ธนาคารก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วย เมื่อ ประชาชนถูกหลอก อันนี้ต้องคอยดูในรายละเอียด ในพระราชกำหนดที่จะออกมา ว่าจะร่วมรับผิดชอบยังไงเช่นนะ อาจจะมีส่วนจ่ายเงินคืนให้คนที่ถูกคอลเซ็นเตอร์หลอก จ่ายคืนในอัตราเท่าไหร่คนละครึ่งกันไหมหรือยังไงอันนี้ ต้องรอดู อันนี้ต้องรอดู แล้วล่าสุดเนี่ย เรื่องแบบนี้เนี่ยที่อื่นก็ทำได้แล้วนะครับ ข่าวเข้ามาเมื่อวันที่เจ็ดมกราเมื่อวาน รัฐบาลสิงคโปร์เขาผ่านร่างกฎหมายคุ้มครองจากการถูกสแกม เขาให้อำนาจตำรวจสั่งธนาคารระงับบัญชีของบุคคล ที่เชื่อว่ากำลังตกเป็นเหยื่อของแก๊งต้มตุ๋น โดยกฎหมายดังกล่าวจะอนุญาตให้ตำรวจที่เกี่ยวข้อง และตำรวจฝ่ายสอบสวนกิจการพาณิชย์ สั่งการให้ ธนาคารระงับการโอนเงิน การถอนเงินจาก เอ ที เอ็ม หรือเครดิต แต่ทางเจ้าของบัญชีจะยังสามารถเข้าถึงเงินของตัวเองได้ ในกรณีที่เป็นค่าอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน นี่ นี่ข่าวล่าสุดสิงคโปร์ เพิ่มเติมเข้ามาอย่างนี้ ทีนี้ค่ายมือถือล่ะ ค่ายมือถือเนี่ย ถ้ายังปล่อยให้มีข้อความ เอส เอ็ม เอส แล้วไปเก็บค่าส่งโดยที่ไม่ระมัดระวังว่า เป็น เอส เอ็ม เอส ที่มีการแนบลิงก์ดูดเงินมาด้วย คุณก็โดน คุณก็ต้องมีการร่วมจ่ายกับผู้ที่ถูกมิจฉาชีพหลอกด้วย อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการป้องกันที่ระบบ เอกชนต้องมาเอาจริงเอาจังด้วย นี่คือข่าวที่ต้องรู้ ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง วันนี้ก็มีความชัดเจนใครที่คอยเงินหมื่นเฟสสองอยู่ ยืนยันแน่นอนแล้วครับ เฟสสองได้แน่นอนยี่สิบเก้ามกรา ให้ท่านไปเช็คสิทธิ์ของท่านได้ในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มกรานี้ ข่าวนี้มาจากรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์ยืนยันหลังประชุมครม.เมื่อวาน ว่าการจ่ายเงิน ผู้สูงวัยที่มีคุณสมบัติได้รับเงิน หนึ่งหมื่น เฟสสองเนี่ย ได้แน่นอนไม่เกินยี่สิบเก้ามกรา ชัดเจนแล้วนะ ไม่เกินยี่สิบเก้ามกรานะ ไม่กลับไปไม่กลับมาแล้วนะครับ เขาเคาะรายชื่อ คนที่จะได้สิทธิ์เนี่ยผ่านแอปทางรัฐ คนที่มีคุณสมบัติที่จะได้เนี่ย ฉะนั้นวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มกรานี้ คนที่อยู่ในข่ายได้สิทธิ์ ก็ต้องไปตรวจสอบผ่านแอปทางรัฐ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มกรานะย้ำอีกทีหนึ่งอ้าวทีนี้ เฟสสาม ที่เหลือเฟสสามเนี่ยเอายังไง เอาท่านดูในหน้าจอ แจ้งเฟสสามทำระบบเสร็จเดือนมีนาคม เริ่มแจกได้ไตรมาสสองของปีหกแปด ไตรมาสสองก็คือ ตั้งแต่เดือน เมษายนหกแปดเป็นต้นไป อันนี้เป็นความชัดเจนแล้วเหมือนกันเพราะเป็นมติครม.แล้ว กลับไปกลับมาไม่ได้แล้ว ก็เป็นอันว่า เรื่องโครงการแจกเงินหมื่น เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ สุดท้ายก็แจกได้ครบสามเฟส ไอ้ที่กังวลกันมาเนี่ยสุดท้ายขึ้นมาก็จบอย่างนี้ แต่ปัญหาคือ แจกกันไปแล้วเนี่ยจะกระตุ้นเศรษฐกิจให้หมุนเวียนให้กระเตื้องขึ้นมามากน้อยแค่ไหน มันจะมีผลลัพธ์ออกมาเหมือนที่รัฐบาลคุยไว้หรือเปล่า จะมีพายุหมุนทางเศรษฐกิจเท่านั้นรอบเท่านี้รอบ จะทำให้เศรษฐกิจกระเตื้องขึ้นเท่านั้นเท่านี้ จะเป็นไปตามนั้นไหมอันนี้ต้องรอพิสูจน์ ถัดมาเรื่องค่าไฟอันนี้ก็เรื่องใหญ่ นายกรัฐมนตรี ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อิงให้รอดูค่าไฟสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วย เมื่อวานเนี่ย นักข่าวก็ถาม นายกว่า มีแนวทางไหนจะทำให้ค่าไฟลดเหลือสามบาทเจ็ดสิบสตางค์ต่อหน่วยได้ เพราะส่วนต่างกับที่ใช้อยู่ทุกวันนี้มีมากถึงหน่วยละสี่สิบห้าสตางค์ นายกบอกว่าต้องตกลงและพูดกับหลายฝ่าย ต้องดูและตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออก เรื่องค่าไฟที่ซ้ำซ้อน ต้องคุยกับทุกภาคส่วน ต้องใช้เวลา แต่ว่าก็เป็นเป้าหมายของรัฐบาล ขอให้ประชาชนไม่ต้องเป็นห่วง เพราะจะเป็นเรื่องแรกๆในการจับลำดับความสำคัญของปีนี้ในการพูดคุย ฉะนั้นถ้าดูตามนี้แล้ววิธีการการหาทางมันไม่ง่ายนะครับ ถ้าง่ายเนี่ยรัฐบาลเก่าๆเขาทำให้ค่าไฟลงมาได้มากกว่านี้แล้ว แต่เอาเถอะ นายกบอกว่าเป็นเป้าหมายของรัฐบาลนี้ ก็สมควรและถูกต้องครับ เพราะว่าค่าไฟคือเรื่องที่ ประชาชนชาวบ้านอย่างเราเราภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรม เขาเรียกร้องกันมานานแล้ว เพราะค่าไฟที่สูงมันเป็นต้นทุนของครอบครัวเป็นต้นทุนของชีวิต อันนี้ ต้องคอยลุ้น ว่าจะเสร็จทันภายในปีนี้ไหมได้ไหมปีนี้ เพราะว่าคุณเท้ง หัวหน้าพรรคที่เป็นผู้นำฝ่ายค้านพรรคประชาชนเนี่ย เขาก็ปรามาสว่าไม่น่าจะลดได้ภายในเดือนนี้ ภายในปีนี้ เอาเป็นว่า งานเรื่องค่าไฟเนี่ยมีเดิมพันครับ เดิมพัน ต่อรัฐบาล เดิมพันกับคุณทักษิณด้วยเพราะไปพูดกลุยทางไว้ บนเวทีปราศัยหาเสียงนายกอบจที่เชียงราย ประชาชนก็ให้กำลังใจครับ ขอให้รัฐบาลมีสติสตังที่จะแก้ปัญหาให้ประชาชน เพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแต่ข่าว มันชวนให้เกิดความกังวล ไม่มีสติสตังจะคิดการเรื่องแก้ปัญหาให้ประชาชน มีแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้มีแต่ข่าวการปรับครม.มีแต่ข่าวว่าจะมีการยุบสภา สุดท้ายขึ้นมาไม่มี ก็เป็นนั้นว่า สองสาม เรื่อง ที่เอามาขีดเส้นใต้ให้ฟังในวันนี้ เป็นความหวังว่าต้องรีบแก้ไขและทำให้ได้ นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณขวัญครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์สุภาพนะคะ หลายเรื่องเลยนะที่อาจารย์สุภาพคือน่าสนใจแล้วคนเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเลย
ใช่ครับ อืม
นะเงินหมื่นก็รอแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็มีความหวังไหม
ใช่ครับ